สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ของเรานะครับพี่ๆก็มาสายรูดนี่สองรอบเนาะหลุดไปหนึ่งรอบนะครับ ลาวกาชาดให้สองกับหกผลที่ออกศูนย์ เก้า หนึ่งกับแปด ศูนย์อันนี้หลุดไปนะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้แปดกับสี่ผลที่ออกเจ็ด ห้า ห้ากับสี่ แปด ใครเอาแปดกับสี่ไปประกบประคุไปประกบคู่กันนะครับพี่เนาะก็มาเต็มๆเลยสี่ แปดนะครับเนาะ ยินดีด้วยนะครับ สำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับให้แปดกับสองผลที่ออกหนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ แปดอันนี้เสียดายตรงที่ ไม่ได้เน้นให้นะครับพี่เนาะไม่ได้เจาะให้นะครับก็คือผมให้สอง สามนะครับเข้ามาสี่ สองนะครับ ใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ สองใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์ แปด มาแค่เลขเด่นนะครับรอบนี้ ส่วนในรอบ VIP นะครับก็ นะครับมาสาย สายเจาะเนาะก็มาทั้งสองตัวเด่นเลยนะครับในรอบนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางของค่ำคืนวันที่ยี่สิบเก้านะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ สำหรับนะครับผม ลาวกาชาดนะครับ ลาวกาชาดรอบแรกผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หก หนึ่ง หก แปด หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า อืมไปเขียนศูนย์ แปด สองอันอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะไม่เป็นไรนะครับเนาะไม่เป็นไร ผมไม่อยากฆ่านะครับเดี๋ยวจะมันจะไม่ซับสะอาดตาเนาะ ศูนย์ หก แปดนะครับพี่ๆ ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับ หก หนึ่ง หก แปด ศูนย์ แปดนะครับตัวเจาะ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้ สี่อืมนะครับเดี๋ยวครับปากกาปากกาไม่ออกนะครับ ให้สี่กับศูนย์นะครับพี่สี่กับศูนย์เนาะ สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า สามตัวให้ไปที่ สี่ศูนย์แปด นะครับผมเนาะ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สี่เก้า นะครับ ดาวโจนส์ปกตินะครับพี่ๆคืนนี้ ผมให้ไปที่เลขสี่กับเลขสองเนาะ เมื่อคืนนี้มาทั้งสองตัวเด่นนะครับ วันนี้ให้ไปที่ สองหนึ่ง สองหก สองเจ็ด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สามตัว สี่ สอง หนึ่ง นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับในรอบดึกนะครับลาวกาชาด ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ